ข่าวผู้ใช้พลังงานเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 3 นครสวรรค์เพชรบูรณ์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีและลพบุรี จัดประชุมพิจารณาแก้ไขปัญหาและพิจารณาแนวทางยกระดับความรู้ความเข้าใจในการบริการเกี่ยวกับไฟฟ้าตั้งเป้าเดือนมีนาคม 2567 จัดประชุมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต 3 ครั้งที่ 2 2567 ครั้งที่ 11 ในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานกกพ.ประจำเขต 3 นครสวรรค์ โดยมีระเบียบวาระการประชุม 5 วาระด้วยกันทั้งนี้ในเดือนมีนาคม 2567 จะจัดประชุมที่จังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งเป้าผู้ประกอบการหรือผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ หลังครบองค์ประชุมแล้วนายอดิศักดิ์ทองทรง ประธานคณะกรรมการได้กล่าวเปิดการประชุมและดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระโดยวาระที่ 3 เรื่องเพื่อทราบมีจำนวน 5 เรื่องได้แก่เรื่องที่ 1 การทบทวนข้อกฎหมายและระเบียบของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กพพ.ที่เกี่ยวข้องจำนวน 10 หัวข้อเรื่องที่ 2 เรื่องร้องเรียนของบริษัทบุญเกียรติไอศรีมจำกัดกรณีได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการให้บริการไฟฟ้าเรื่องที่ 3 เรื่องร้องเรียนของนางฐานิตารัตน์สวภากรณีสงสัยว่าถูกเรียกเก็บค่าบริการไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม เรื่องที่ 4 ผลการวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินกรณีการเบิกค่าใช้จ่ายตามระเบียบกพพ.ว่าด้วยค่าตอบแทนพุทธศักราช 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมีลักษณะเป็นการริดรอนสิทธิของคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต คพข.และเรื่องที่ 5 ร่างรายงานการประชุมประธานคควายพพานขไข่ประจำเขต 1-13 ครั้งที่ 2 2566 ทั้งนี้ในส่วนของข้อกฎหมายและระเบียบกกพ.ที่เกี่ยวข้องจำนวน 10 หัวข้อได้แก่ข้อ 1 คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงานพุทธศักราช 2550 ข้อ 2 ระเบียบกพพ.ว่าด้วยวิธีการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการประชุมคพข.ข้อ 3 ระเบียบกพพ.ว่าด้วยค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการปฏิบัติงานของคพข.ข้อ 4 ประกาศกกพ.เรื่องคำประกาศสิทธิผู้ใช้บริการไฟฟ้าพุทธศักราช 2565 ข้อ 5 แนวทางการปฏิบัติการรับเรื่องร้องเรียนระบบสายสื่อสารและอุปกรณ์โทรคมนาคมข้อ 6 ระเบียบกกพ.ว่าด้วยหลักเกณฑ์การยื่นเรื่องร้องเรียนการรับเรื่องร้องเรียนและวิธีพิจารณาเรื่องร้องเรียนของผู้ใช้พลังงานเกี่ยวกับความเดือดร้อนเสียหายและข้อพิพาทระหว่างผู้ใช้พลังงานกับผู้รับใบอนุญาตข้อ 7 ขั้นตอนการจัดการเรื่องร้องเรียนของคพข.ตามระเบียบปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนตามมาตรา 100 และมาตรา 103 ข้อ 8 ประกาศกพพ.เรื่องมาตรฐานของสัญญาให้บริการและผู้ใช้ไฟฟ้าข้อ 9 ประกาศกไก่พพานพพานเรื่องมาตรฐานของสัญญาให้บริการผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่และข้อ 10 ระเบียบกพพ.ว่าด้วยมาตรฐานการให้บริการประกอบกิจการไฟฟ้าประเภทใบอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้าพุทธศักราช 2558 สำหรับระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเพื่อพิจารณามีเรื่องพิจารณาจำนวน 3 ประเด็นได้แก่ประเด็นที่ 1 การซักซ้อมในการจัดเวทีประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจคณะกรรมการผู้ใช้พลังงาน คพข และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ กับกลไกการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานปี 2567 ครั้งที่ 1 ประเด็นที่ 2 รูปแบบคำวินิจฉัยของคพข กรณีเรื่องร้องเรียนตามมาตรา 100 และมาตรา 103 และเรื่องพิจารณาประเด็นที่ 3 การยื่นข้อเสนอแนะต่อกกพ ตามอำนาจหน้าที่มาตรา 99 กรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนของนายประทวนเพ็งศรี การประชุมดังกล่าวเป็นไปด้วยดี โดยผู้เข้าร่วมประชุมได้มีการอภิปรายในเรื่องเพื่อทราบและเรื่องงอเพื่อพิจารณาอย่างรอบคอบกว้างขวางเป็นธรรมโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ โดยมุ่งเน้นไปเรื่องของงอการยกระดับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของผู้ใช้บริการ ประชาชนทั้งในลักษณะส่วนบุคคลและผู้ประกอบการรายใหญ่ และผู้ให้บริการไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยจะมีการขับเคลื่อนในหลากหลายรูปแบบเพื่อนำไปสู่การยกระดับการบริการที่ดีมีมาตรฐานมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันต่อไป อันหนึ่งคณะกรรมการผู้ใช้พลังงาน มีกำหนดจัดประชุมคณะกรรมการในครั้งต่อไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงกลางเดือนมีนาคม 2567 และจะมีการจัดเวทีประชาสัมพันธ์บทบาทภารกิจคพข และกพภ กับกลไกการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานในกลุ่มผู้ประกอบการ หรือผู้ใช้ไฟฟ้ารายใหญ่ โดยจะร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในการนำสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมเวทีประชาสัมพันธ์ด้วยทั้งนี้จะมีการนำเสนอความคืบหน้าในการดำเนินการต่อไป ข้อมูลข่าววันชัยศรีเหนียงคณะกรรมการพลังงานทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีเพชรบูรณ์ รายงาน